6:17 น.ขณะนี้ก็ได้เวลาจาริกธุดงค์ ออกจากวัด ดงเจริญตำบลหัวเมือง อำเภอ2จังหวัดแพร่แล้วนะ หลังจากที่เมื่อคืนได้จำวัดอยู่ ในวัดดงเจริญนี้ นะ ก็มี พระครูบาอาจารย์ท่านให้การต้อนรับ อย่างดี ก็มีน้องหมา มาคอยรับส่ง กลับกันเด้อ กลับก่อน ไป หมาไม่ดุเหมือนหมา ในวัด พระนะวัดปทุมวราราม พอเป็นพิธีแล้ว แกก็มาส่ง จะได้จาริกธุดงค์ออกไปแล้ว คลองชลประทาน
แนวทางตะวันออกเฉียงใต้
น้ำไหลสะดวกดีมาก คลองชลประทาน ในเขตอำเภอสองนี่แหละ อำเภอสองจังหวัดแพร่ น้ำไหล น้ำใส ไหลสะอาดดีมาก ชาวนาก็ได้ทำการเกษตรนะกันทั่วหน้านะ ที่ผ่านมาก็ น่าจะใช้น้ำตรงนี้ เพื่อการเกษตร ชาวนา ก็สูบน้ำ เข้าไร่เข้าสวนเข้านา ที่ผ่านมาข้างหลังนั้นก็ ชาวนาก็ทำการเกษตรไถแปลงนา น่าจะทำนา ปังหรือยังไง ส่วนแถวนี้ ก็น่าจะ ยังไม่พร้อม ก็ยังมีตอฟาง หญ้าฟาง น่าจะ รอการเก็บเกี่ยวฟาง อัดหญ้าอัดฟางไว้ เนาะ ซึ่ง ชาวนาเขาก็ตากฟางไว้ ถ้าหญ้าแห้ง ฟางแห้งก็คงจะ นำไปเก็บไปอัดเป็นก้อนเป็นก้อน แล้วน่าจะทำการเกษตรหลังจาก เก็บฟางเสร็จ นะ ขณะนี้เวลา 11:39 น.ก็ได้แวะ เข้ามายังวัด ทุ่งน้าว ตำบลทุ่งน้าว อำเภอสองจังหวัดแพร่ เพื่อจะพักตอนกลางวัน นะ ตอนนี้ก็ไม่ คณะ พระภิกษุสงฆ์น่าจะ เข้า ที่พัก หรืออาจจะฉันเพลอยู่ หรือจะยังไงไม่รู้นะ เห็นไหม ฮะ ขณะนี้เวลา 14:30 น.ได้เดินทางออกจากที่พักแล้วนะ หลังจากที่พักกลางวัน อยู่ใน วัดแห่งนี้ นะ ก็ได้พัก สรงน้ำชำระร่างกาย สักครู่หนึ่ง พอให้แดด ร่มลมตก ก็ได้จาริกออกมา จากวัดทุ่งน้าวนะ ตำบลทุ่งน้าวอำเภอสอง จังหวัดแพร่ และจะได้จาริกธุดงค์ ออกเดินทางต่อไป ให้ไปถึงเป้าหมาย เป็นลำดับสืบไป ขณะนี้ 17:50 น.ตอนนี้ ฟ้ามืดตะวันตกดินแล้วนะ ได้มาอยู่ในที่พักใน สวน ของญาติโยมท่านหนึ่ง มีญาติโยมท่านหนึ่งท่าน บอกแนะนำมาตรงนี้ ซึ่งเป็น ที่ของ คนที่แกรู้จักนะ แกรู้จักกัน บอกว่าที่ตรงนี้ เจ้าของเขา มาบ้างไม่มาบ้างนะ เป็นที่ที่เหมาะแก่การพักจำวัด เพราะว่า เป็นเจ้าของที่แห่งนี้เนี่ย แกเป็นคนโสด แต่มีอายุเยอะแล้วล่ะ อายุ 60 กว่าปีแล้ว แกเป็นคนธรรมะธัมโม แต่ว่าแกก็จะมาบ้างไม่มาบ้างนะ ที่สวนของแกเป็นที่ติดถนน บางวันแกก็มา บางวันแกก็ไม่มา ญาติโยมท่านนั้นจึงได้แนะนำให้มาอยู่ที่นี่ แล้ว โยมท่านนั้นก็จะไปบอก ไปกล่าว ไปแจ้งให้เจ้าของที่ตรงนี้ทราบ ว่ามี พระธุดงค์มา พักจำวัดอยู่ณที่กระท่อมหลังนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะ จัดการ ทำธุระ ส่วนตัว หาที่อยู่ที่พัก ก็มีน้ำ ให้ชำระร่างกายอยู่บ้างนะ ไฟก็น่าจะมีอยู่ เห็นโยม แกบอกว่ามีไฟ โซลาร์เซลล์ที่เจ้าของ เขาติดตั้งไว้อยู่นะ น่าจะเปิดได้หรือไง อีก ใกล้ๆกันก็มีกระต๊อบหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆ แต่ตรงนี้ มีเจ้าของเข้ามาอยู่ เมื่อกี้เห็นเจ้าของเข้ามานะ เข้ามาทำ มาดู มาทำกิจกรรม ใส่ปุ๋ยหรืออะไรนี่แหละ เมื่อกี้นี้เห็นอยู่ นี่ รถจักรยานยนต์ก็ยังมีอยู่ ไม่รู้เจ้าของเขาอยู่ไหน ซึ่งเป็นสวนข้าวโพดนะ ปลูกข้าวโพดสวนใกล้กัน ส่วนสวนของโยมคนนี้ เป็นต้นอะไรก็ ต้นอะไรเนี่ย ต้นมังคุดละมุดหรือว่าลำไย อะไรไม่รู้ แล้วแกก็ปลูก ต้นหอมด้วย แกอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่มีครอบครัว เป็นโสด เป็นหนุ่มโสด หนุ่มโสดธรรมะธรรมโม เดี๋ยวอีกสักครู่ ได้ทำธุระ งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อน เจ้าของที่เขามาแล้ว ตาชื่ออะไรนะ
ชื่นครับ ชื่น
ชื่นเนาะ ตาชื่นมาแล้ว ก็พอดีมาขอแก อยู่พักสักคืนหนึ่งเนาะ อยู่บ้านลูก รูนิเกตเนาะ
ครับลุงเกต
ตา รูนิเกตแกอยู่เฝ้าสวน แกก็มาพักนี่ ที่หลับที่นอนแกก็ ร่มดี ส่วนพระก็จะนอน จำวัดอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยแถวๆนี้มั้ง อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะ แค่นี้แหละ สาธุ